สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ช่อง PT.B13 เหมือนเคยครับ วันนี้อันนี้คลิปนี้พี่ไปคนเดียว <laughs> ไม่เป็นทีมไม่เล่นแล้วเป็นทีมมาปวดหัวหัวจะแตก ไปคนเดียวเนี่ยแหละ ง่ายกว่า ไปเดี๋ยวไปดูครับ อันนี้ obby อันนี้คือหนีตำรวจทั้งครอบครัวเลย มีทั้งพ่อตำรวจแม่ตำรวจลูกตำรวจก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจกันได้ไง <laughs> เป็นกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ เป็นตำรวจนะ อันนี้เราก็มาหนี obby หนีออกจากคุกของครอบครัวตำรวจนะครับแล้วก็ไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไง มีเพื่อนอ้ายอะไรตำรวจอะไรโผล่มาตัวหน้าเขียวใช่ ไปเราไปดู เดี๋ยวดูซิว่าจะนานแค่ไหนครับ ด่านเขาจะเยอะหรือเปล่า โอ้อันนี้มีลูกเล่นใหม่ๆด้วยนะเห็นเปล่า เป็น obby ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากมากครับ ก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัว แต่ก็เปลี่ยนถามว่ามันก็ทรงประมาณ obby เหมือนเก่าๆนะ แต่พี่ว่าดู รูปแบบเขาคล้ายๆ แต่ว่าคือแบบแตกต่างนะเห็นไหมอ้าว มาถึงก็โชว์วิ่งทะลุเลเซอร์ไปก่อนเลยนะครับ ไป โอ้ยเลเซอร์เขาไวนะเนี่ย พอมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดดเลยหนึ่งเกือบไม่ผ่านนะครับน้องๆ เนี่ยไอสิ่งที่พี่กลัวนะคือไอปุ่มกดพวกนี้เนี่ยชอบบั๊กบ่อยมาก แต่เดี๋ยวดูนะ อันนี้เรายังไม่เจอบั๊กของเกมนะครับ เราไปดูนะว่ามันจะยังไงนะ มันจะมีบั๊กหรือเปล่า แต่ถ้าทรงที่แบบเกมที่เน้นกดปุ่มบ่อยๆอ่ะพี่ว่าเขาต้อง แก้บั๊กมาแล้วแหละ เขาต้องรู้แล้วแหละว่ากดติดไม่ติดเขาประตูอะไรเอ่ยอะไรประมาณนี้แก้บั๊กอะไรทุกอย่าง โอ้โหดูครับน้องๆ วิ่งมาทั้งพ่อแม่ลูกตำรวจเลยนะ ตกลงเขาเป็นตำรวจหรือเขาเป็นผีแล้วกันแน่เนี่ย พี่ก็ไม่มั่นใจนะดูโอ้ยยืนเรียงกันเชียวเอาไปขี่คอกันกลับไปแล้ว ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับตำรวจอะไรก็ไม่รู้มีฟันเป็นปลาฉลามเลย อันนี้อะไรนะกระโดดเหรอบึ้งดึง เงียบ แจ่มล่วงมาแล้วหนึ่งรอบ แล้วมาดูนะคลิปนี้พี่จะ ไปถึงไหนนะครับ เพราะว่าอันนี้เราเล่นคนเดียวแล้วถามว่ายากไหมก็ยังไม่เจอคำว่ายากนะ ก็ลองเดี๋ยวลองดูนะ โดดโดดใหญ่เลยโดดไป อันนี้กดปุ่มอีกแล้วนะครับ จะบั๊กไหม ตึงไม่บั๊กนะครับ พี่ว่าโอเคเลยเกมเขาทำมาดีเลยนะ พี่ว่าเขาน่าจะดูแก้บั๊กอะไรเรียบร้อยเห็นป่ะพี่กดปุ่มแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตลอดเลยนะแล้วคือเขามีกดปุ่มเยอะมากเลยนะครับอ้าว บันไดมันลงไปด้วยมันลงข้างล่างไปด้วยนะ พี่ก็ไม่รู้นะก็วิ่งลงไปเลย อากาศมันร้อนด้วยช่วงนี้ ก็วิ่งลงไปเลยนะ น้ำท่อระบายน้ำนะครับ เขียวปีเลย อย่างกับน้ำเขียวเลยครับอุ้ยว่าแล้วก็เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำเขียวกินดีกว่าพี่นะโอ้โหคือช่วงเนี้ยพี่บอกเลยให้อากาศร้อนมากครับ พี่ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับน้องๆพอดีเมื่อเช้าพี่ดูข่าวกรมอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศว่า ตอนเนี้ยประเทศไทยหมดฤดูหนาวแล้วก็เข้าฤดูร้อนช่วงเดือนกุมภาเดี๋ยวก่อน พี่ยังไม่เจอหนาวเลยครับน้องๆตอนเนี้ย <laughs> วันไหนคือหนาวก่อนเอางี้ดีกว่ายังไม่เจอหนาวเลยเนี่ยเจอแต่ร้อนกับร้อนมากเนี่ยสองอันเนี่ย โอเคช่างมันกะขอบ่นไปสักนิดหน่อยกลับมาโอบี้เราดีกว่าเนาะ ไป กระโดด อันนี้เขาเรียกอะไรนะเทมเปอรีป่ะครับใช่ไหมพี่ก็ไม่ค่อยรู้นะถ้าเป็นสมัยพี่เขาก็เรียกอะไรนะไอ้ที่กระเด้งเนี่ยกระโดดกระเด้งดึงๆเนี่ย เอาไป อันนี้ให้ทำอะไรวะอ๋อนี่ครับ คือแมปเนี้ยคือเขาใช้กวนกดปุ่มกับกดแบบเปิดฝา ช่องแอร์เยอะมากนะเอาที่พี่สังเกตนะคือเยอะเลยครับน้องๆพี่ว่าเรื่องบั๊กอันนี้คงไม่น่ามีแน่นอนครับ เรื่องเกี่ยวกับบั๊กอันนี้นะ ป้าย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เอาดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้น อะไรวะ มีคนด้วยนะครับน้องๆบันได หยิบบันไดไปไหนอ๋อไปปีนขึ้นโอเค แล้วเขาคือไงเขาหลงทิศกันเหรอคือเขาวิ่งย้อนกลับเหรอครับหรือว่ายังไงอ่ะ ป้าย ตึงตึง เปิดประตูเยอะมากครับเปิดประตูเปิดช่องแอร์โอ้มาห้องบาสนะ ต้องเรียกว่าอะไรสนามบาสปะเนาะ สนามบาส ก็ไม่ได้ยากนะครับก็วิ่งพี่วิ่งวนออกมาข้างนอกเลย ไม่ต้องไปข้างตรงนี้เลยอ้าวแล้วอันนี้คือยังไงวะ เปิดประตูห้องน้ำ ใช่ไหมเปิดประตูห้องน้ำสิถูกต้องแล้วแหละ เปิดประตูห้องน้ำปุ้ง อ่ะได้อันนี้เหรอครับแล้วยังไง เดี๋ยวก่อนนะพี่ดูก่อน อ๋อนั่นไงนั่นไงเขามีร่องรอย เอาไป กดฮะ ประแจระเบิดเหรอประแจมันเป็นระเบิดเหรอครับ พี่ก็ไม่ก็เอาตุ้มระเบิดเลยนะ ระเบิดแล้วไงต่อไปเราไปกัน อ้าว อ้าว ว่าแล้วจะบอกว่าเกมไม่บั๊กก็เจอซะแล้วล่ะ แล้วเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะระเบิดหรือไม่ระเบิดนะก็รีเซ็ตตัวละครไปทีนึง ลอยไปออกนอกโลกอวกาศไปเลย อ่ะโอเค ได้แล้ว ยังไม่เจอเพื่อนสักคนเลยนะครับน้องๆอันนี้เป็นไม้กระดานส่วนใหญ่ไม้กระดานถ้าวางแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอบอสเลยเนาะใช่ไหม หรือเปล่านะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอันโอบี้มันต้องเจอ mini boss ก่อนเลยแล้วก็ วางไม้กระดานเนอะแล้วก็ ไปเจอบอสเลยพอวางกระดานเสร็จถูกไหมครับ อันนี้ก็ยังไงล่ะ อ้าวโยนลงไปเลยแล้วทำไงดีจะกลับไม่ได้ก็ต้องฆ่าตัวตายเหรอฮะ ก็จะ อะไรล่ะนี่ ไปวางไม้ก่อนนะครับวางไม้เหมือนเดิม อะชึบเนี่ยวางเบี้ยวๆอย่างเงี้ยพี่ว่ามันโอเคกว่านะ ไป อีกอันสุดท้าย ไป วางยังไงวางเบี้ยวๆอย่างเงี้ยนะ ถึงไหม อันเนี้ยวางไว้โอเค ไป let's go อ่าฮะไปเจอแสงเหมือนอ้าวโดนไปก่อนแล้วโอ้โหไอเราก็คิดว่ามันไม่ไวเนาะ ไวมากนะครับน้องๆ ไป วิ่งไป ก็จะเปิดประตูอีกแล้วนะพี่ดูทรงแล้วนะน่าจะเปิดประตูอีกแล้วแหละใช่ไหม ไป โอ้โห อันนี้ขึ้นลังอีกแล้วนะครับ ไป อะจึ๊บ เจอเพื่อนพักพวก ไม่ไปเหรอ โอ้ยโอ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง อ้าวอ๋อมีปุ่มเนี่ยเห็นป่ะครับพี่ยังไม่เจอบั๊กเกี่ยวกับการเปิดบันไดหรือเปิด ที่กระโดดของเขาเลยนะตอนนี้นะพี่ถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับแมปนี้นะครับผู้พัฒนาเกมโอเคเลยนะ แสดงว่าเขาต้องลองเล่นดูแล้วล่ะก็คือเข้ามาแล้วก็ลองเล่นดูแล้วล่ะครับว่ามันยากหรือง่าย อะไรเนี่ยพลาดไม้ก็ได้มาทุกทีมต้องเจอบอสเลยเนาะอันนี้ยังไม่เจอเลยนะครับน้องๆยังไม่เจอบอสเลย กระโดดกระโดดโอ้ยตัวอะไรมันโผล่มาจากท่อนะ นี่มันอะไรนี่มัน หนีออกจากครอบครัวตำรวจหรือครอบครัวผีของตำรวจนะ พี่ก็งงเหมือนกันนะ โผล่มาตามท่ออะไรก็ไม่รู้ กระโดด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  กระโดดโอเคฮะ มีขับรถด้วยนะน้องๆ ไป ขับรถเลยขับรถไป เฮ้ยขับรถหรือว่าอะไรนะมันเหมือนมีไอพ่นด้วยนะโอ้ยกระโดดล้อกระโดดแบะๆด้วยนะครับ น่ารักดีนะ อันนี้ยังไง โอเค ก็ไม่ได้ยากมากนะครับหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนนะ ฮะ อ้าว พูดแล้วก็ล่วงลงไปเลยเห็นไหม โอ้ยเอาเรื่องนะเมื่อกี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้ยากมากแต่พี่ว่ารู้สึกว่ารถคือเขาขับน่ารักดีครับ มี speed ด้วยนะ G speed นะแต่พี่ยังไม่กล้ากดนะพี่กลัวเหมือนกันนะ กลัวมันจะแรงเกินไปเอาไม่อยู่เดี๋ยวมันก็ล่วงเนาะแล้วก็ไปแบบเนิบๆอย่างนี้แล้วกันเขาไม่ได้จับเวลาเนาะอ๋อต้องเด้งห่วงสีเหลืองนะครับ ถึงจะเปิด power โดดไปได้นะ ไป เล่นน้องๆเล่นได้พี่ดูรู้เลยอ่ะคือแบบมันไม่ได้ยากมากอ่ะ Open อะไรอ่ะ Open the Joy อะไรชื่ออะไร The Joy the Jill อะไรสักอย่าง ใช่ไหมเรามาถูกทางไหมเนี่ย อ๋ออันนี้ ช่วยตัวประกันนะครับน้องๆเพราะว่าถ้าช่วยตัวประกันเสร็จคือตัวประกันจะออกมาซ้อมตำรวจนะ คือสู้กับตำรวจอ่ะพอ4คนเสร็จแล้วตำรวจจะทำกุญแจร่วง เพราะด่านนี้พี่เคยเจอมาแล้วนะพี่เลยรู้นะเดี๋ยวไปหันไปดูเห็นปะครับเดี๋ยวเราจะเปิดนั่นไง อ๋ออันนี้เป็นปัจแจนะไม่ใช่กุญแจนะทุกที่มันจะเป็นกุญแจนะครับถ้าเป็นของตำรวจนะ ที่สิ่งที่พี่เจอนะอันนี้โอเคนี่ไงเห็นปะนอนอืดอยู่นะเห็นปะคือน้องๆต้องปล่อยตัวประกันออกมานะครับตัวประกันให้ครบ4ตัวนะแล้วตัวประกันเหมือนเขาจะออกมาต่อสู้กับตำรวจไง เขาออกมาต่อสู้กับตำรวจแล้วก็จะ ไปได้เลย อันนี้ก็ อะไรเอาเจอบอสแล้ว ยิงปืนโอ้ยโอ้ยบอสเป็นอะไรอ่ะเป็นตำรวจเบบี้นะครับใช่ไหม มีฟันซีกเดียวอยู่เลยเห็นไหมเห็นไหม ตำรวจเบบี้ยิงยิง ไม่รู้ละพี่ยิงไว้ก่อนแล้ว โอ้มันปล่อยอะไรได้เปล่าไม่รู้นะแต่พี่ยิงไว้ก่อนละโอ้โอ้ปุ้งปุ้ง ปุ้ง ปุ้งโอเคให้มันเป็นแบบนี้ดีแล้วนะจะได้ผ่านง่ายๆหน่อย โอเค เรียบร้อยตุ่มระเบิดแล้วครับ ไปยังไงต่อ น่าจะผ่านแล้ววะพี่ก็ไม่มั่นใจนะเอาอีกแล้ว เจอขับไอพ่นอีกแล้วไปวูน เฮ้ยต้องเลี้ยวไหมอ๋อเลี้ยวเองเขาเลี้ยวเอง ผ่านแล้วครับน้องๆโอเคคลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้เห็นไหมโอบี้พี่ต้องเล่นคนเดียวเห็นปะถึงจะรอดเห็นไหมโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามและคนที่กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ